สุกน้อยครับ ไม้จัวแง้ว นี่ครับ สวยๆยามเย็น มาแล้ว SLJ ไอโดกัดด้วยครับ ปลาทูครับโอ้ยไอโดหลุดได้ไงวะ ชะโดหลุด มาอีกตัวแล้ว เป็ด <laughs> เชือกเปล่า เป็นไรอะ
ตีตั้งนานไม่ติดเลยก๊อฟไปทีเดียวติดเลย แต่ละหมาตีสวยๆอย่างนั้น
โอ้โหเฮียไซส์เบลเลอร์เลย
เฮ้ยตัวใหญ่มาก เฮ้ย นี่ตัวดีนะ เอา gripper
ไซส์สวยครับ V2 V2
เฮียไม่โดนครึ่งเหรอวะ
โลกว่าแล้วระวังระวังระวังออกลบดิ เลือดซิปเลือดซิป เดี๋ยว
ไปทีเดียวติดเลยไม่เอาละ
โอ้โห เลือดซิปครับ ดีต้องบิบ นี่ครับสีเหลือง
ไปทีเดียวติดเลย
นี่ครับเฟซันบู V2 กับ S4 ครับ สวยสวยตรงนี้สวยมากครับ
อะไรวะ
สูบ
เริ่มแล้วเหรอ
มันเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
อยู่ไปได้แล้ววะเสียแล้วเสียแล้วอยู่ไปได้แล้ว
อยู่ไม่ไหวแล้ว
ป้าจะโดไม่ได้แดกครับ
เดี๋ยว
แล้วแดกกับตัวใหญ่หน่อย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ
กูอีกแล้วสิ้เนี่ย
เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ย อ๋อสีฟ้าครับสีน้ำเงิน นี่สีเหลืองสีเหลือง สองตัวติดติดเฮ้ยระวังคันหัก
เอาอีกแล้ว อุ้ยโดนครับ
ไม่รู้อ่ะ ไม่ใช่หรอกสุ
ตัวใหญ่
กินดีครับตรงนี้5ตัวแล้ว6ตัวดิปล่อยไปแล้วตัวนึงด้วย คอมป่ะ คอมไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย อะไรอุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ได้
สีทองครับสีทอง ลากเข้ามา
ล้อมเดียวอ่ะ
เอาวะเอาวะ เนี่ยสีทอง เรียวๆกันไปเลย นี่ อือหือ อือหือ โรยลงไปกินเลย เดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวดิ้นเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บเพิ่มเดี๋ยวเจ็บเพิ่ม มา ฉัน ต้องไป แม้เธอจะมีมัน ใจ ก็ยังรัก ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยลงไปถึงข้างล่างนะกินดีแต่ก็ติดดีเงิน
ถ้าเป็นแหลมลงไปเงี้ย
เขาแหลมมันเป็นหน้าผาอย่างนี้เลย ลงไปตี กินดีเลย ยิ่งถ้ามีถ้ำด้วยนะ กินบางที10 ตัวติดๆ เคยอ่ะ ตีอีกตัวนี้ปลดเสร็จตีไปกอมากินนี่ก็
เคยไปตรงนู้นแหละท่าพุทธามองเขาท็อปแล้ว
เนี่ย
มาแล้วตัวตรงนู้น
นี่นะ
เราไปทำน้ำถงเว้ย
ตรงไหน
ที่ว่าดังๆอ่ะ
มีถ้ำเหรอ มีถ้ำเหรอ
ที่ว่าดังๆเนี่ย อาถรรพ์อะ
แผ่นแต่งโกแม็กครับ
แต่ดูนี่ตรงนู้นยังไง
มาอีกตัวครับแขนแต่งสวยๆจากโกแม็กซัสครับ แล้วก็ Bison V2 ครับ อุ้ย
ไอ้เหี้ยเฮ้ยเข้าอ่ะ
อุ้ย
ไม่ใช่เข้าแล้ว ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยสามตัว
อะไรวะ
สามตัวครับ กระดี่ต้มวิบสามตัวติดครับหนึ่ง สอง นู่นสามสี่ตัวหลุดมาเมื่อกี้ตัว ดู กินโคตรดีโคตรฮอต ดินพันๆสามตัวติด สร้างภาพก่อนนะตีไปก่อน
ก็มันมีเชือกอยู่ข้างบนปะ สีเขียวอะเขียวเมื่อวานอะ
นี่
ถ้ามันมีเขียวอย่างนี้นะ เรื่องลงมาเห็นอยู่มีปะ
อ๋อนี่ ครับผมมาครับยามเย็นวันนี้นะครับกับ Bison นะครับผมนี่เลยนะครับ Bison V2 แล้วก็คัน S4 กระดี่ต้มวิบแขนแต่งโกเม็กซัสนี่ครับผม สวย ลื่นๆแบบนี้เลย เปลี่ยนสียามเย็นครับ
เอ้ยขึ้นข้างหน้ามันก็ต้ม
กัดดิ เลยจัดเลย
ติด
เดินดิ อยู่ป่ะ
อุ้ยอยู่ด้วยนะไอ้สัส
ใหญ่ปะ
ตามมาจนได้ไอ้สัส อ่ะต้อม
ครีมมันนะว่าครีม
อัดเข้ามา
ปล่อยปล่อย ปล่อย